ส่วนทาง <laughs> ทางบ้าน SaoMo ทางงานลาวนี่จะเอิ้นว่าลอกปีบมีสีนั่นเนาะเบิ่งทางหลังนี่ อู้นี่ทุกคน อยู่เทิงๆ SaoMo เลยลอกเหลืองๆแทนแทนแทนมันจะเป็นต้นเป็นดอกแนวนี้เนาะทุกคนจะเป็นดอกสีเขียวอ่านสีส้ม สีส้มสีเหลืองแบบนี้เนาะนี่นี่นี่ต้นก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ได้ แต่ว่าบ่ใหญ่หลายแต่มันเป็นต้นสูงซื่อๆเนาะมันมันตกซื้อใบไม้เป็นมะแซงมะแซงมืดนี่ ตอนนี้เราก็ ถึงเวลานี่แม่เฒ่าก็มาเก็บละ ไปเบิ่งการเก็บของแม่เฒ่า ไป
And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never.
เจ้าสบายดีเนาะวันนี้กับพบกับ SaoMo อีกเช่นเคยทุกคน อ่าหลังจาก อี พี ก่อนเนาะ SaoMo พาทุกคนไปหาหน่อขมแม่นบ่ส่วน อี พี นี้ SaoMo ก็จะพาทุกคนมา มามาเก็บลอกปีบอยู่ข้างเฮือนเฮาหั่นเอง พอลอกปีบตัวนี้เขาเจ้าอันมันนั่น อยู่ข้างๆเฮือนเฮานี่เนาะตอนนี้ก็ฮอดเวลาค่ายขามค่ายแรงแล้ว SaoMo ก็มานำแม่เฒ่ามาเก็บลอกปีบ โอ้ยนี่
หรือบน
<laughs> อู้ลอกปีบหลายๆอ่ะเนาะตอนนี้เราก็ขอตัวไปเบิ่งเก็บลอกปีบก่อนนี่ SaoMo มานำแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าก็กำลังเก็บลอกปีบอยู่นั่นเองทางหลังเราต้นมันอยู่ไสหุ ต้นลอกปีบนี่ส่วนทางหลังหั่นน่ะทางหลังของ SaoMo หั่นน่ะจะแม่นนั่น บ้านนอโขมมันตัวที่เฮามาอันหามื้อวานหั่นเนาะมื้อวานหรือมื้อซืนหั่นแหละแต่ตอนอ่านมื้อวานหั้นเฮาบ่ทันเลยอันเก็บลอกปีบเพราะว่าเขาเจ้าเก็บก่อนมันก็เลยว่าบ่มีหลายเนาะมื้อนี้ SaoMo ก็เลยว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งว่า ลอกปีบ มื้อนี้มีหลายส่ำใดเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าอยู่ทางลาวอ่านทางไทยเขาเจ้ามีบ่หรือว่าอยู่อันประเทศเพื่อนบ้านของเฮามีบ่อันดอกแบบนี้เนาะหรือว่าบางเทื่อก็น่าจะมีหั้นแหละแต่ว่าจะเอิ้นชื่อต่างกันเนาะทุกคนก็เข้ามาเบิ่งได้เลยว่าถ้าแม่นชื่ออยู่ทางบ้านนั้นทุกคนหั้นเขาเอิ้นชื่อจั่งใดก็คอมเมนต์บอก SaoMo ได้ว่าเขาเจ้ามีชื่อทางใดเนาะส่วนนั้น ตัวอัน ส่วนทาง <laughs> ทางบ้าน SaoMo ทางงานลาวนี่จะเอิ้นว่าลอกปีบมีสีนั่นเนาะเบิ่งทางหลังนี่ อู้นี่ทุกคน อยู่เทิงๆ SaoMo เลยลอกเหลืองๆนะเห็นบ่ ในนี้ SaoMo จะอ่านเฮ็ดกล่องทางหลังให้เบิ่งเนาะ อืม SaoMo เป็นสิวนี่ทุกคน อืมเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วก็ขี้ร้ายแท้ว่าเนาะ อ้าวใครเข้ามาก็ฝากไปกดติดตามพาอ่านภาคเบิ่งกันไปยาวๆเนอะอย่าพาทิมพาปะ SaoMo ไปใส่พอช่วงนี้อ่ะ SaoMo ก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายหลายล้นล้นเติบแล้วเนาะเลยสิประมาณสี่หกจะเป็นเดือนนะบ่ก็เลยว่ากลับมาเริ่มต้นเฮ็ดคลิปอีก แต่ก็จะบ่สม่ำเสมอเดะปานใด ทิศหนึ่งสองทิศลงเทื่อหนึ่งว่าอีก <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็ฮอดเวลาไปเบิ่งแม่เฒ่าเก็บดอกปีบกันเลยอยู่ทางหลังค่ะละอยู่ไสแม่เฒ่าอยู่ไสนี่แม่เฒ่า SaoMo เป็นแม่เฒ่าของงานไม้โมกุลเนาะเป็นแม่ของอีแม่นั่นเองนี่ยังบ่แม่นแม่เฒ่า SaoMo เถื่ออันผู้ SaoMo อยู่เถื่อเนาะอันนี้จะแม่นแม่เฒ่าของงานพายอันไม้โมกุล
มือ
แทนแทนแทนมันจะเป็นต้นเป็นดอกแนวนี้เนาะทุกคนจะเป็นดอกสีเขียวอันสีส้มสีส้มสีเหลืองแบบนี้เนาะนี่นี่นี่ต้นก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ได้แต่ว่าบ่ใหญ่หลายแต่มันเป็นต้นสูงซื่อๆเนาะมันมันตกเสือใบไม้เป็นมะเซงมะแซงมืดนี่ตอนนี้เราก็ถึงเวลานี่แม่เฒ่าก็มาเก็บละไปเบิ่งการเก็บของแม่เฒ่าว่าเป็นจังไดโอ้งอกหลายอยู่เนาะเอองอกเลย
ได้
<laughs> หล่นหลายหลายนี่
ได้หลายรุ่นหลาย
อืมฮะนี่นี่ทุกคนมันก็จะหล่นแบบนี้นี่แม่เฒ่าก็เก็บใส่ถุงยางนี้อ่ะโอ้ทางนี้เลยคล้ายคือกับเฮาอันไปเก็บแล้วมาบ้านใส่ซื่อๆเนาะทุกคนเนาะบ่คล้ายคือกับอัน <laughs> มันหักหล่นเลยไงต้นมันนี่นี่ต้นมันเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นดอกปีบนั่นเองก็ดอกปีบนี่ก็จะมาเนอะตัดดูอันเนาะขมเนาะทางหลังหันก็จะเป็นปลาเนาะขมเบิ่งมาทางหลังหันจะเป็นปลา
เอามือเอ็นนูกันลวกเลยกันปั้น
อืม ปลาเนาะขมเพราะว่านี่อันนี้เนาะขมต้นเนาะขมเนาะคนนี้เฮาไปหาเนาะขมก็จะมักจะเก็บดอกปีบมานำกันโอ้ SaoMo ลืมเอาขาตั้งกองมาทุกคนเฮ็ดจังได๋ฮะ <laughs> เบิ่งแม่เฒ่าเก็บไปนี่โอ้โอ้ปกติก็ตกเก็บตกหลายที่นี่เอ็ม
เออจะหลายได้สองมือ
อืม
มึงว่ามือมือมือมันบุตกหลาย
โอ้เอ็มทาว่าสองสามมื้อก่อนหันบ่ตกหลายเนาะมื้อนี้ตกหลายหลายไหมนี่ทุกคน หน่อขมหันยังบ่ทันงอกดีคือ SaoMo บาหันแหละฝนยังบ่ทันตกมันก็เลยบ่บ่ทันงอกเนาะ ถ้าว่าฝนตกอีกจัก เทื่อสองเทื่อเลยนี่โอ้เต็มฤทธิ์เลยแหละ
สั่งเหืออ่านนกโหมไปให้สิกินมังดี
อ๋อ พี่น้องก็สร้างให้เฮาเอาหน่อขมไปให้กินเนาะแต่ว่ามันบ่ทันงอกเทื่อทุกคน มันยังบ่มีผลเทื่อเนาะ งอกก็คือว่าหั่นแหละบ่งอกหลายคือเฮาไปหามื้อวานก่อนหั่นจะงอกแต่น้อยเดียวหั่น เก็บสวยไม่เฒ่าซะเนาะ
เมื่อแม่ยานจะวิ่งหาย
<laughs> นี่ทุกคนเราจะเก็บเอา เก็บไปแบบนี้ เราก็อาจจะเอาไปต้มไปซุป อันนี้แต่ว่าอันนี้อันไม่เท้าลาจี
เอ้า
อืมลาจีเอาไปอัน เอากลับบ้านเนาะไม่เท้าเก็มจะนี้ปะเฮาแล้วทุกคน เราก็เลยจะตากแห้ง เอากลับ เอากลับเวียงจันทน์เอาลูกปีไปตอนลูกไผ่ลาวได้ บ่มีหยังตอนเราก็เลยว่ามาเก็บเอาลูกปีบนี่ไปตอนลูกไผ่ลาว ลูกไผ่กับลูกสาวอยู่บ้านอยู่อันเวียงเนาะ ความจริงเราไม่เฒ่าเป็นคนเวียงจันทน์เลยทุกคนคนในเมืองได้บ่แม่นคนวันนอกเลย
อืม
บ่แม่นคนวันนอกคืออันไม้หมกุลเลย
คนในเวียงก็อยู่บ้านนอกมา
อืมแม่เฒ่าเป็นคนในเมือง
ทำว่าจุกกินบ้าง
อืม ไม่
กินก็แจ้งนี่จุกจะมาปีก็ได้ ไม่เคยกินหรอกว่าจะต้นไม้กินเลยแจ้ง
อืม เอาไปตามแทนแต่ SaoMo ก็ยังบ่กล้ากินเถื่อยังคลำอยู่เนาะถ้าว่านั่นแท้ลายมือ SaoMo จังเฮ็ดดันเมนูสู่ทุกคนกิน ว่ามันจะแซ่บส่ำใดเฮาก็ จะเอาไปต้มทุกคน ต้มแล้วก็คั้นน้ำขมมันออกความจริงอ่ะนกปี๊บนี่มันจะขมๆหน่อยนึงแม่นท่าเนาะ
อืม
มันจะขมๆแล้วก็
ต้นนี้บุขมนะ
แต่ อืม
บุขมหลาย
แต่ว่าอีแม่ทาว่าตัวนี้บ่ขมหลายว่าซั่นบางตัวนี้ขมขมเฮาก็เลยคั้นน้ำขมมันออก แต่ว่า เฮาอ่านคั้นแล้วเฮาก็จะซุปเสื้อมะงาทุกคน ถ้าว่ามีนอกขมหลายนะเฮาก็จะซุปเสื้อนอกขมแลนอกคาแลสิโอ้สุดยอดเลย อาหารพื้นบ้าน ทางซำเหนือ <laughs> บ่ฮู้ว่าอ่ะ ต้องเป็นทางซำเหนือแหละเพราะว่าทางบ้านอ่านบ่าวกุลเขาเจ้า คือจิบ่เคยบ่บ่ฮู้กินเนาะเพราะว่าตกแต่กี้ก็บ่เห็นนั่นไต้หวันเขามาเก็บนี่ เนาะแม่นทะเนาะ
อืม
เห็นบ่
กินก็มิตรคั่ว
อืม
ว่า บูเว้ยเฮาหรือจูบได้เลย
อืม มีแต่ขัวเส้นน้ำมันเส้นขัวเส้นน้ำมันแท้ก็ ก็ฮักแซ่บถ้าคนใดมักเนาะแต่ว่าถ้าคนใดบ่มักแท้ก็
ไม่ต้องเลยดิ
ยึงท้องสินะดีแท้ก็แม่นนั่น ซุปสมงาทุกคนกับนอขมนอร้อยนอน นอจ๋าแล้วก็เซิน อันนั้นของการเก็บล็อกปีบ นี่ทุกคนหลายหลาย นี่เนาะ ล็อกปีบบักหลายๆ SaoMo ลืมเอาขากล่องมาทุกคน ไหนเอาก็ไม่เห็ดขากล่อง มาทางนี้หลายหลายมันทำเลยอะไรอะไรทางนั้น
เออ น้อยจะไป
โอ้โอ้โอ้ ยังช่วงขากลางอีก โอ้ ตัวยุงตัวหมด กัดสมูด นี่สมุเก็บหลายๆซ้ำนี่แล้วเรากุนแน่ไหนแต่ก็กินทุกมือทุกมือแล้วก็เริ่มจะ เบื่อแล้วทุกคนเลย แม่เท้าก็เลยว่าอันตาแหงเอาไว้ให้คนที่ยังบ่ทันได้กินเนาะ เอาไปตอนเขาเขาเอ๊แทนแทนแทนตอนนี้เราก็เก็บไหลเป็นทีเก็บห้อยแล้วนี่SaoMoเก็บไหลทงใหญ่ๆหนึ่งแม่แต่ว่าทางหลังเราเนาะเบื้องทางอันนี้ยังมีอยู่แต่ว่า
บ่ดูตรงหูที่คอ
ตุยุ่งอ่ะทุกคน มือแล้วหูเลยก็ตุยุ่งเลยแม่เท้ายังแม่เท้ายังบ่ยอมแพ้ดิทุกคนนี่ แม่เท้ายังเก็บอยู่ <laughs> อันนี้เป็นฝีมือSaoMoล้วนๆเลยบ่แม่นของแม่เท้าได้ของแม่เท้าก็มีที่ใส่ของแม่เท้านะเบิ่ง
ได้
ที่ใส่ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้าแม่เท้าก็ไล่บักไล่ลานี่ของSaoMoนี่ของแม่เท้าโอ้มื้อนี้สองแม่ลูกหลานเฮามาเก็บเม็ดแล้วแม่เท้าน่ะ
นะ
เก็บซะ มื้อนี้สองแม่ลูกหลานเฮามาเก็บล็อกปีเพื่อทุกคนเบิ่งเนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปโดน เติบเนาะ โอ้ยตุยุงตุยุงตุยุง
ไปเมื่อ
โอ้ย
เมื่อ
เจนี่ก็ฮอดเวลานาทีที่เฮาไก่จะเมื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะมืดค่ำแล้วนี่เป็นปลาเนาะคมแม่ เบิ่งนี่สมมุติว่าหมอเฮือนจังไดนี่อันนั้นก็แม่นเฮือนไม้หมกกุนแล้วก็เบิ่งทางหลังนี่นี่ทางหลังนี่ก็แม่นเฮือนเขาเจ้าเลยก็เฮาก็มาได้เนาะแบบมันอยู่มอมอเฮือนเฮาก็เลยว่าสามารถเข้ามาปิดด้วยอัน ส่งค่าสันสามโมแห่งที่ลึกกว่าแม่เท้าแม่เท้ายังบ่นุ่งสิ้นได้นี่ <laughs> ส่วน SaoMo แท้ก็ นุ่งช่วงขาสั้นมาเลยเนาะนี่ตอนนี้เราก็ออกมา นอกป่าแล้วนี่จุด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 อ่าก็จะประมาณนี้แหละทุกคนคลิป SaoMo พาทุกคนไปเก็บดอกปีบเนาะนี่กับแม่เฒ่าเออในนึงแม่เฒ่ากับเวียงก็จะคิดหัวแล้วแต่ถ่ายคลิปกับแม่เฒ่าไว้หลายๆเนาะเพราะว่า ถ้าคิดหัวก็กลับมาเบิ่งคลิป ส่วนอีหยาก็กำลังเอาหลานอยู่เนาะ เบิ่งเฮาเขา เฮาย่างไปเบิ่งอัน ยาเนาะเบิ่งไอ้นึงพร้อมพอไอ้นึงหันยาเอาอยู่หมอเฮือนเฮาซื่อๆเฮาจึงว่า มานั่นหั่นแหละ โอ้ยไอ้นึงนอนนะ โอ้ไป <laughs> เอาไปเบิ่งไอ้นึงนอนเนาะไอ้นึงอยู่นำอีหยา
มาแล้ว
ว้ายบ่หายตีฮะ
ให้มีแต่
โอ้มัวคือเลาะมัวคือเทใช่ป่ะฮะ
บ่มีหมวกเทื่อเนาะ
โอ้สบายดีไอ้นึง
สบายดีนะ
นี่
สบายดีไหม
เบิ่งอีหยาเพิ่นก็แพงเฮงดีใจแห้งเลยหลาน หลานคนทำอิฐหลานชายอีก
สบายดีนี่
เบิ่งโอ้
นี่ คำพูดเลย
นี่ <laughs> เอาหั่นแหละทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเบิ่งอีหยากับอี ไอ้นึ่งไปทาทานี่โมก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SaoMo เลยเนอะบ๊ายบายบ๊ายบายไอ้นึ่ง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบาย
แดง
กดไลค์กดแชร์ให้ไอ้นึ่งเลยเนอะเนาะสองเงินนั่น
ส่งเงินให้หนึ่งซื้อ
แพมเพิร์ด <laughs> ซื้อแพรห้องเดียวไอ้นึ่งเนาะโอ้เบิ่งไว้ผู้สนใจอีก สนใจอีก
เบิ่งอยู่นี่นี่
ตู้มุนตาหน่อยสุดเลยสิเห็น
เด้อแม่
กดไลค์กดแชร์ให้ไอ้นึ่งเลยเนอะอู้มัวก็งาม